สวัสดีครับ วันนี้เราก็มีเรื่องราวข่าวสารมามอบให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ เช็คเลย บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เดือนพฤษภาคม 2564 เงินเข้าวันไหนบ้าง สำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจน ต้องเช็คทุกเดือนว่าในแต่ละเดือนนั้นนะครับ มีเงินเข้าวันไหนบ้าง เป็นเงินอะไรบ้าง และสำหรับวันนี้เราจะพาไปเช็คผู้มีรายได้น้อย ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ว่าในเดือนพฤษภาคม 2564 ว่าเดือนนี้จะมีเงินส่วนต่างๆ เข้าบัญชีวันไหนบ้าง ไปเช็คกันเลยครับ วันที่ 1 พฤษภาคม 2564 วงเงินซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค คนละ 200 ถึง 300 บาทต่อเดือน ผู้ที่มีสิทธิ์รับเงิน ทุกคนที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้นะครับ ค่ารถโดยสารสาธารณะ ผู้ที่มีสิทธิ์รับเงิน ทุกคนที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้ แบ่งเป็นดังนี้นะครับ ค่าโดยสารรถเมล์รถไฟฟ้า 500 บาทต่อเดือน ใช้ชำระค่าโดยสารด้วยระบบ e-ticket เฉพาะผู้ถือบัตรใน 7 จังหวัด คือกรุงเทพมหานคร นนทบุรี ปทุมธานี พระนครศรีอยุธยา สมุทรปราการ สมุทรสาคร และนครปฐม ค่าโดยสารรถบขส 500 บาทต่อเดือน ค่าโดยสารรถไฟ 500 บาทต่อเดือน วันที่ 18 พฤษภาคม 2564 ค่าไฟฟ้าไม่เกิน 230 บาทต่อเดือน ต่อครัวเรือน เป็นการต่ออายุจากมาตรการเดิม โดยจะได้รับเงินช่วยเหลือค่าไฟฟ้าไม่เกิน 230 บาทต่อเดือน ต่อครัวเรือน ตั้งแต่เดือนตุลาคม 2563 ถึงเดือนกันยายน 2564 กรณีที่ใช้ไฟฟ้าไม่เกิน 50 หน่วยต่อเดือน ติดต่อกันเป็นระยะเวลา 3 เดือน ให้ใช้สิทธิ์ค่าไฟฟ้าฟรีตามมาตรการปัจจุบัน กรณีที่ใช้ไฟฟ้าเกิน 50 หน่วยต่อเดือน ให้ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ใช้สิทธิ์ตามมาตรการนี้ในวงเงิน 230 บาท ต่อครัวเรือน ต่อเดือน หากใช้เกินวงเงินที่กำหนด ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ จะต้องเป็นผู้จ่ายค่าไฟฟ้าทั้งหมด ผู้ที่มีสิทธิ์รับเงิน ครัวเรือนที่ใช้ไฟฟ้าไม่เกินกว่าที่กำหนด และได้ลงทะเบียนรับสิทธิ์เรียบร้อย วันที่ 21 พฤษภาคม 2564 เราชนะรอบเพิ่มเติมงวดที่ 1 ผู้ที่มีสิทธิ์รับเงิน ทุกคนที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ จะได้รับเงินเราชนะ 1,000 บาท โดยเงินจำนวนนี้ไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้ ต้องใช้ผ่านร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่ง เราชนะ ร้านธงฟ้า ขนส่งสาธารณะต่างๆ ที่ลงทะเบียนกับเราชนะเท่านั้น สามารถใช้ได้ถึงวันที่ 30 มิถุนายน 2564 วันที่ 22 พฤษภาคม 2564 เงินช่วยเหลือผู้พิการ 200 บาท ผู้ที่มีสิทธิ์รับเงิน ตามปกติผู้พิการที่ขึ้นทะเบียน จะได้รับการโอนเงินเบี้ยความพิการ 800 บาทต่อเดือน เข้าบัญชีธนาคาร อย่างไรก็ตามนะครับ ตั้งแต่เดือนตุลาคม ปี 2563 เป็นต้นไป ครม.มีมติเพิ่มเบี้ยความพิการอีก 200 บาท รวมเป็น 1,000 บาทต่อเดือนสำหรับผู้พิการที่อายุ 18 ปีขึ้นไป และมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ โดยจะแบ่งจ่ายดังนี้นะครับ 800 บาท โอนเข้าบัญชีธนาคารเหมือนเดิม ทุกวันที่ 10 ของเดือน เงินเพิ่มเติมอีก 200 บาท จากกองทุนประชารัฐ จ่ายเข้ากระเป๋าเงินในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ซึ่งคาดว่าจะเข้าบัญชีประมาณวันที่ 22 ของทุกเดือน วันที่ 28 พฤษภาคม 2564 เราชนะรอบเพิ่มเติมงวดที่ 2 ผู้ที่มีสิทธิ์รับเงิน ทุกคนที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ จะได้รับเงินเราชนะ 1,000 บาท โดยเงินจำนวนนี้นะครับ ไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้ ต้องใช้ผ่านร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่ง เราชนะ ร้านธงฟ้า ขนส่งสาธารณะต่างๆ ที่ลงทะเบียนกับเราชนะเท่านั้น สามารถใช้ได้ถึงวันที่ 30 มิถุนายน 2564 ก็จบลงไปแล้วนะครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากกระปุก .com หลังจากที่ทุกคนได้ดูคลิปนี้จนจบแล้ว ทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไร อย่าลืมแสดงความคิดเห็นกันได้ที่ใต้คลิปนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญ อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ